สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยบ่อยากกินปลาปลาก็แล่นมาต้อนแล้วมื้อนี้นะมื้อนี้เห็นสาวตะวันมาวัดดงบางแง้วพี่น้องน้องตะวันแหละพี่น้องบ่อยากกินชิ้นชิ้นก็แล่นมาหาได้มื้อนี้บ่อยากกินปลาปลาก็แล่นมาเต้าแบบว่าเฮาบ่ได้ต้องเดินทางไปฮอดบ้านเอพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าเราก็มาเยี่ยมญาติพี่น้องเราญาติพี่น้องเราก็คือชาวลื่นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นอาหลานกันสิประมาณนี้แหละแต่ว่ามื้อนี้เราก็มีปัญหาอย่างก็บ่ฮู้เนาะเราจึงเดินทางมาหาทางด้านชาวลื่นปัญหาเกี่ยวกับช่อง YouTube เพราะว่าเราก็ตั้งช่อง YouTube คือกันได้พี่น้องแต่ว่าชาวลื่นกับเบ้าเก้าน่ะเราสิผ่านแล้วแต่ว่าเรานั่นเองนะยังบ่ผ่านก็เลยเรามาหาเพื่อคอแลบกันเพื่อดึงคนติดตามแล้วก็ให้ติดตามเพื่อในอนาคตอาจจะมีรายได้ก็เป็นได้พี่น้องเนาะแล้วก็อีกอย่างก็เรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วก็จะเป็นจะได้แรกคือมือนี่เราได้แล้วบ่หรือว่ายังรออันบ่าวแฝดน้อยอยู่กับบ่ฮู้เนาะอ่ะ
Action
สบายดีน้องตะวันสบายดี
โดยสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
โอ
วัน
หันมาทางนี้หน่อยว่า
้
นี้ก็น้องตะวันก็มาเยี่ยมมายาม
สบายดีกันเลย
ทางด้าน
หลาน
ไผหลานเจ้าฮะ
สาวลื่น
น้องลื่นบ่หลานเจ้า
โดย
โอ้แสดงว่าเบาเก้านี่เป็นหลานเคยเจ้าตัวนี่
แม่น
โอ้ติโทจำพ่อเพิ่นบอกแล้วมือนั่นไปแม่ไปทายเอาแม่เฒ่าข่อยนั่นเราอะเฮ้ยไผอยากทายเอาแม่เฒ่าอ่ะคน
เอาคือเอิ้นไม่เท่าเลย
เอาเพราะว่าในนามมัน
ในน้ำ
น้องของแม่บ่
โดยน้องของแม่เฒ่าเรา
ก็เลย
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะ
แบบว่าในนามของแม่เฒ่าในนามมันนะบ่แม่นในความเฒ่าดอกเนาะ
โดย
แม่น
เจ้าห้าปียังง้อยังโสดจริงๆ
โสดจริงๆแม่นบ่แต่ว่าเรามีอันคนล้มแล้วมาจักตอนนี้
นั่นเหรอ
ว่าตอนนั้นน่ะยังโสดจริงๆอยู่ตอนนั้น
อันนี้บ่ชน
<laughs> ตอนนี้บ่โสดแล้วบ่จัก
มีคนล้มแล้วบ่นี่
ยังบ่มี
โอ้
เอาบ่ยูทูบเบอร์นี่เรื่องเอา
ไป
รวบเจ้าบอกว่าว่ารวบสามเลยเด้อบ่ว่าสิเนาะ
เอาสามได้แล้วในใจกันเลย
ปาดมันสิดีวะเลยเนาะ
ไป จุ่ม
ตายแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี เบิ่งผู้เบิ่งเฮ็ดจังได๋จ้ะเอาก็น้อย้ใจแล้วเนาะ
โอ แม่น
เราก็แซวบ่หยอกกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าหยอกกันเด้อนี่เนาะ เว้าหยอกกันเราเป็นคนมักหยอกไผเลี้ยงงัวจะจะมาเลยนี่
อันให้อ้ายมาเบิ่งให้
ฮะ
ให้อ้ายมาเบิ่งให้
อ๋องัวแล้วเนาะ
โดย
งัวแล้วเป็นให้เจ้าเลี้ยงเนาะ
เรา โดยตอนนั้นเรายังบ่แล้วดำนาก็เลยให้เขาเลี้ยงค่ะ
โอ้
แล้วหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแล้ว
จักมื้อล่ะสิกลับนี่
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละว่ามื้อมื้อ
อ๋อ
แม่นเจ้า
ฮื้อกลับ
แบบว่าเขาก็จะให้ชาวตะวันนะมาถ่ายคลิปกับชาวลื่นเพื่อจะให้คนหูจักเราหลาย
โอ
ไว้ท่านซะ
้
แล้วก็อยากฝากช่อง YouTube นำแต่ว่า
<laughs> ฝากว่าน้ำมานี่
หากะเฮ็ดบ่หากะเฮ็ดบ่
โดยหาก็เฮ็ดแต่มันก็ความจำเต็มก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดต่อ
ก็เวลาจะถ่ายคลิปเจ้าอัปโหลดแล้วก็ลบลบคลิปเก่าทิ้ง
โดยเราก็ลบอยู่แต่มันแบบลบออกจั่งใดก็คือเก่านะ
เจ้าลบเฟซบุ๊กด้วยออกเลย
กับรถลายบ่
โทรศัพท์มันลุ้นลุ้น
บ่แม่นลบเฟซบุ๊กแล้วเจ้าโหลดเฟซบุ๊กสีขาวนะมาเล่น
อัน Samsung เอ
อ๋อ
สาม โทรศัพท์
เจสาม
เอ สาม
เอ สาม
เจสาม
เขาเคยใช้ได้เขาเคยใช้เจชองเขาเคยใช้เจชองชองเครื่องเลยเครื่องหนึ่งอัดเสียงเครื่องหนึ่งถ่าย
อ๋อ
แต่ก็
บ่แม่นมีรูปมีเพลงมีหยังหลายบ่
สุดยอด
บ่มันบ่ได้มีเราก็เคยล้างเครื่องเทื่อหนึ่งแล้วแต่ว่าล้างมามันก็เต็มคือเก่า
เอามันกันน้ำบ่
อืม
บ่ได้กัน
ความจำมีเท่าใดนี่
เอาคือล่างได้อะ
มีแต่สามสิบสองกิก
ถามว่าโอ้ยบ่ได้
โอ้ใช่ช่องแรมชื่อว่าแรมเท่าไหร่แรมแรมแรมสี่บ่
แหลมชอง
แรมสองบ่
อืมความจำสามสิบสองมันต้องแหลมทอง
เออ
เพราะว่า
ก็ต้องอันคือว่าโอพี่แรมแปดเนาะ
สุดยอดเลย
ลองสองร้อยบ่
สองร้อยห้าหก
โอ้สองร้อยห้าสิบหก
สุดยอดเลย
ใส่ว่าดมเงี้ยวนี่ก็บ่เต็มบ่
โอ้บ่เต็มเลยอ่ะห้าสิบคลิปแล้วไป
ห้าสิบ
ถ่ายแบบเรียวๆเลยบ่ตัด
ขี้โม้อีหลีโอ้
อ้าว
ใช้ช่องกาวันป้ากันช่องมันก็โบ
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube ชื่อตะวันเทพสุวรรณเดี๋ยวลบเข้าให้
ยาวแท้เนาะ
ตะวัน
เจ้าอันนั้น
ชื่อ
เทพ
เด้อเจ้า
คนหาเอ็มบ่
สุวรรณ
เดี๋ยวไอ้ทีแนะนำให้ว่าให้เจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นน้องตะวัน
แม่นมันยาวหลายอันนั้นเนาะแบบนี้
บันเอก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
เอาสั้นๆเนาะ
หรือว่าสาว
มันยาวหลาย เอฟ ซีคนหา
หรือว่าสาวตะวันก็ได้เพราะว่าเพราะว่าการตั้งช่อง
ก็
YouTube นี่บ่มีไผที่ที่เอาทั้งชื่อทั้งนามสกุลยาก
โดย
คือเบาเก้าคือกันเบาเก้าสู้ชีวิตกันแล้วเนาะ
แม่น
ว่ากันเบาเก้าอันเวียงไส้บ่โอ้โหด
หมดน้ำโพดเนาะ
เบิดนาม
หมดน้ำ
จะได้อันก็
ผู้จักทั้งพ่อทั้งแม่
จะได้พิมพ์เขาคอมบัดเขาจับได้จังไดเนาะ
อื ม
อืมโอ้โตเจ้านี่ผู้บ่าวไทยแตกสุดๆช่วงหนึ่งฮะ
ชวดๆแล้วแต่ว่าค่าเราแจกไลน์แจกหยังไปแล้วก็
นี่ช่อง YouTube
เพิ่นก็นั่นเนาะ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ
ไปใช่ปะ โอ้ร้อยร้อยกว่าคนได้เลย
ร้อยกว่าแล้ว
โดย
หนึ่งนั่นน่ะคือเขา
นั่นล่ะ
ร้อยสองคน
โอ้ยมันก็บ่ยาวเลยบ่ยาวปานใดสาวตะวันเทพ
โดย
เทพสุดา
เทพมัน สุบัน
สุวรรณโอ้ย
ตาวัน
เอา
โดย
ชาว
สาวตะวัน Channel ไว้จะได้หยังก็ได้มันเนี่ยเนาะ
ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์
ตะวัน Channel
โพสเฟซแน่
เบิดทุกผู้ทุกคน
แจกเฟซก่อนพร้อมเพื่อเจ้าสร้างกิบเลี้ยวเด้
อ๋อ
ฮะ
คลิปเดียวกำลังมาแห้งเลย
แม่น แม่นแม่นแม่น
เลี้ยวเลยบ่
นี่ชื่อเฟซ เฟซบุ๊กของสาวตะวัน
หันมาที่ไหน
น้องตะวัน
ฮับเนี่ยได้เวลาเพิ่นขอคอมเมนต์ก่อน
โดยหับหับเบิดทุกคนเลย
อืมเขาโทรไปบ่เห็นฮับจ้ะ
แม่นบ่
มีติดสายบ่
<laughs> ที่ถ่ายสงสัยเราลงผู้บ้าบอกกินฮ้อนเฮาผู้ไปถ่ายแต่อิด
ติดสาย
บ่คิดฮอดได้จนนำมาหาฮอดพี่
อ๋อ
แม
เลย
่
ก็เลยก็เลยเนาะดีแต่พอเงินเนาะ
ดีเลย ว้าย
เจ้าเงินเนาะแห้ง
เจ้าบูทางเนาะ
เข้าเฮือนเข้าบ่ได้แล้วย้านนะ
เอาเงินตัวหน้าวัดนะแม่นะ
ย้านบ่มีคนอยู่ซั้นนะ
ได้
อ๋อ
ขับวิ่งกับแม่ทุกที่บ่ขับไปแหกเที่ยวกับเราบ่
เลี้ยงลูกช่วยกันเนาะ
เอามาเลี้ยงลูกย้ำยับช่วยกันก็เว้าหยอกกันเนาะนี่ก็ได้บ่ได้แม่นว่าคนสิเครียดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาก็บ่อยากให้เครียดก็ฝากน้องตะวันเพิ่นแหน่เพิ่นก็อยากเฮ็ดคลิปความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์บ่
โดย
อ๋อ
อยากเป็นยูทูบเบอร์
สำหรับ บ่แอนะเชื่อแต่ผู้หญิงแบบแล้วก็หน้าตาก็โอเคเนาะกลางๆบ่บ่ถึงแบบงามมันสิเนาะเพราะว่าผู้หญิงมันไปไวกับผู้ชายได้
แม่น
แต่ว่าหุ่นเรานี่งามบ่
แม่นก็งามเนาะพี่น้องเอ้ยก็ ผมอายุเพิ่นอันนั้นก็เนาะ
อืมเจ้าขึ้นนั่นเจ้ามีแนวขึ้นนั่นน่ะ
โอ้ ในใจเนาะในใจ
บ่มีบ่มี
แม่นบ่แอมีในใจได้บ่แอนี่
มี แต่ว่าบ่เบิดบ่
บ่เว้าแล้วบ่เว้าได้
บ่มีบ่มีนะก็ กำลังใจให้น้องมันก็แล้วกัน
<laughs> แม่นแม่น
โดย
แม่น
แต่ว่าก็คิดว่าสิสู้ต่อไปอยู่ว่านี่
โดยสิสู้
สู้ต่อไป
โดย
เจ้าเคยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแม่นบ่
ไปมาฟัง
โดย
แล้วก็คิดว่าจะเป็นยูทูบเบอร์
เราก็แบบอยู่บ้านมันบ่มีหยังเฮ็ดเราก็เลยแบบอยากหารายได้เล็กๆน้อยๆหั้นนะ
เออได้ได้ได้
โดย
คือเอาหน่อยแท้
เอาเอาเอาเทื่อละน้อยเด้หลายเทื่อเอามันก็หลาย
โอ
แม่
อ๋อ
้
บ่เตียง
หาได้เล็กๆน้อย
แม่น
โดย
ผมนิดผมหน่อย
ๆแล้วว่าสิเอาเดือน
บ่โอ้ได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 ้หลายแล้วเด้อโอ้
เอออยากได้หลายเลยผู้ชาวก็อยากได้งามๆงามคือน้องแต่ว่านี่ก็ได้เลือก
ยอดเลย
ขอบใจค่ะย่อง
ยอดอีกแล้ว
หยอดนิดๆหน่อย
หมดกระต้ม
<laughs> เบาลีอาจสิยอดเด้อพี่น้องเด้อถ่ายพ่อแพทย์ยอดพ่อแพทย์บ่ยอด พ่อแพทย์บ่อยากรักโลดบัดเดียวไอ้นี่
อยากรักแล้วบ่
ตักบ่
อืม เอ้าพ่อแม่เด้เพิ่นอยู่กับหลานนะบ่
โดย
จะกินฮอดรับบ่บัดนี้
ก็คิดฮอดอยู่แหละ มาก็อีกสองสามมื้อเราก็เมือ
อืมนะพอได้ฝาก
ก็มาเบิดโลดเนาะ
โดย
มาเยี่ยมมายาม
พอได้ พอได้ฝากช่องน้ำมันเบาเก้าเพิ่นเนาะ
โดยมาฝากนำเบิดทุกๆคนนี่แหละที่ว่า
แม่นบ่
อันอัดคลิปอยู่
เอามือหน้าเอามาถ่ายอีกดินี่
<laughs>
แม่น เอฟ ซี ฝั่งไทยนี่คือสิติดตาม
แต่คือสวด
หลายอยู่เด้อ
โดย
แม่นแม่นแม่น
แต่คือสวดแล้วคนปะ
ถ้าว่าโสดได้ถ้าโสดได้มันก็บ่แน่เนาะเอฟ
โสดเนาะ
ซี
โสด
ยังโสดอยู่นี่
ที่
ยังโสดอยู่ตอนนี้
โดยยังโสด
ไทยหลายอยู่แล้วแบบนี้นะ
อืมโสดแล้วหลายคนได้ทางหาเรา
แม่นแม่นแม่น
ย่าแล้วบ่อันเสียงลายป้องแป้งป้องแป้งเดี๋ยวนี้
ก็ยังมีอยู่
อ๋อนักตะวันพี่น้องจีบเอาเด้อฟ้าวจีบเอาเด้อเนาะ
แม่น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 
แม้ว่าเบาลีจะปักหมุดให้แล้วตอนนี้นะ
ถ้าว่าเป็นค่อยจะค่อยสิเลือกเอาแล้ว
โดย
เลือกแล้วค่อย
เจ้าจะเอาคนไปไหน
โยกะ
ค่อยมักคน
เขาดูแลเขาได้แล้ว
หล่อๆหล่อๆตรงๆถงเนาะ
แม่นแต่ทำนองนั้นแหละเนาะ
โดย
แปลว่าแล้วแต่ผู้จริงใจและ แปลว่าคุยกันได้คุยกับ เบิ่งว่าไผสิจริงใจกับเฮาบ่มักแพงลูกเฮาบ่เนาะ
โดย
แต่ละคนน่ะนะ
แม่น
คือเหงาแท้บัดนี้กินข้าวกับหยังไปอันเฮือนหลานน่ะ
กินกับ ซอยจุ
ว้าเจ้าชื่อมาบ่
ซอยจุ
โดย
ธรรมดาที่ไหนอะ จอยจุนไก่บ่
งัว
โอ้หรือว่ากินซอยจุไก่ <laughs> บ่ดึงขนาดนั้นติเนาะ <laughs> ชื่อตลาดบ่
โดย
แสดงว่าเจ้าขี่รถมานี่มาแต่ทางเลขสิบก็ไปฮอดเชโนแม่นบ่
โดยเราเข้า
แล้วเจ้าก็ต่อจากเชโนมาพี่
โดย
แบบโค้ง
โดย
ขี่รถยังมาเหรอ
รถสองแถวในบ้าน
โอ้
มื้อมื้อหน้าแล้วเจ้ามาฮอดพ้นเดือนแล้วลงหันแล้วโทรบอกให้ข่อยไปรับเด้อ
โดย
ข่อยสิพามา <laughs> เอ้ามันใกล้เด้น่ะลัดมาทางบ้านข่อยฮะเนาะ
โดยแม่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
ทางลัดเจ้าเคยลัดบ่
บ่ บ่เคย
โอ้
สื่อมาเลยนะ
แบบว่ามันลัดได้ว่าจันช้า
อืม
เจ้ากับพยายามเด้อลงคลิป
โดย
นั่นแหละเจ้าถ้ามันเต็มเจ้าก็บ่ต้องลงฮอดสิบนาทีก็ได้สี่ห้าหกนาทีก็ได้เนาะ
เราก็เอาแบบแปดนาที
ให้โปรโมตช่องไว้ก่อนเนาะ
เจ็ดแปดนาทีเราลง
อืม อืม
นี่เจ้าหน้าที่มันก็ว่าโฆษณาได้
เราก็บ่ได้เอายาวหลาย
แม่นเริ่มตั้งแต่แม่นบ่
อืม ว่างจะได้ช่องบ่ทันได้ผ่าน
เออแม่นเลยเนาะโอ้
<laughs> แต่ว่าเฮาลงอันนั้นโลด
ลงไว้ให้เพื่อน เอฟ ซี นะคือที่ติดตามไปอย่างมัน
แม่นแม่น แม่นแม่น
อืม
ผ่านผ่านกดปันอย่างเนาะเฮ็ดได้จังมือแล้ว
หลายแล้วเนาะ
หลายแล้ว เกือบสิฮอดเดือนแล้วบ่
ตั้งเองทุกอย่างบ่หรือว่าบ่เฮ็ดให้
โดย
เราแล้วตัง
โอ้แน่นอนแท้
โดยตั้งเอง
มันแน่นอนไหนเขาเป็นไหน
เราเป็นใน เราคนฉลาดได้
น่าจะเฮียนเฮียนโหฮอดใช่เจ้าเฮียนโจใช่
เฮ็ดมาจบ ม.สาม
เออโยก็บ่ธรรมดา
ธรรมดาได้ว่าโอ้บ่บ่จบคนมหนึ่ง
เนาะ
แม่นแต่ว่าเว้าบ่ได้ได้
โอ้ยโมสามแต่ว่าหันมากับตัวเก่งเติบเลย
โดยก็พอได้อยู่
การเรียนนี่เรียนอันนี้คือเรื่องระบบอันนี้คือการเรียนนอกโรงเรียนเบิดเนาะ
แม่
แม่นแม่น
เว้าความชื่อรถแต่ว่าการเรียนของโรงเรียนก็ได้อยู่หนังแสนหนังสือ
โดย
เรื่องจ้ะเพราะว่าการศึกษาตัวนี้นี่เราต้องได้ศึกษาเองเบิดเด้
โดย
แม่น
คือแบบ
เรื่องเทคโนโลยี
เรื่องเฮ็ดอันนี้ YouTube มันก็ถ้ามันบ่นั่นบ่มีปัญหาหลายมันก็บ่เป็นหยังบัดนี้เนาะถ้ามีปัญหาก็ยากเติบเลย
อืม
YouTube
แม่นจักสิดึงอะไรจุ๊กจุ๊กจู้จี้แบบว่าเฮาสิยืนยันตัวนั้นตัวนี้สองขั้นตอนขั้นตอนอีกเพราะมันบังคับเด้ซุมื้อนี้แม่น
แต่เราบ่เซียนแหน่ก็บ่ได้เนาะ แม่น
คนเฮ็ดหลายแล้วมันก็นั่น
มันบังคับเนาะ
แม่นมันต้องบังคับให้ยืนยัน
แม่นคือของเบาเก้านี่ก็ท่าตั้งแต่อัน
ไปพิมพ์บ่
อัน บ่อันบัตรประชาชนเราแล้วก็ยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนก่อน
บัตรประชาชน
ก็แม่นสำเร็จเลย
แม่นสำเร็จ
บ่สำเร็จแล้วถ้าไปพินอีกได้
โอ้
ถ้าเฮานั่นยืนยันตัวตนถ้าด้านได้บัตรประชาชนก็คือมันจะติดแดงเลยมันก็ปิดโฆษณา
ปิด โฆษณา
ก็บ่ได้เลยเนาะ
แม่น
สร้างรายได้บ่ได้
แม่นมันหลายขั้นตอนเพราะว่ามันสุดยอดคลิปเลี้ยวเราบ่ได้เงินเลยเนาะเจ้าเนาะเห็นลงอยู่
ยังยังบ่ผ่าน
เวลาไปเลี้ยงงู
บ่รู้ว่ามันเฮ็ดจั่งใด
ผ่านจักคนน่ะติดตามผ่าน
มัน เราก็บ่รู้มันสิ สิมีรายงานที่ส่งมาบอกเรานะ เขาว่า
เออเขาว่าว่า
มันเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
เขาจะโทรมาบอกจะว่า
บ่ เราก็ได้ยินหมู่เว้า
กูอยู่ไทยบ่เพิ่นเฮ็ดได้
มันก็เฮ็ดได้หลายหลายคนอยู่
อยู่บ้านเราก็ได้บ่
อยู่ไทยบ่
บ่ อยู่บ้านเรายังบ่มีไผได้เลย
อ๋อ
อยู่บ้านเฮานี่ในมุมมองของเฮาว่ามันยังบ่ได้เด้
แม่น
มันได้แต่น้ำดาวไผที่เป็นบ้าชงดาวให้เจ้า
โดย
สมมุติว่าค่อยเนี่ยขนาดเพจค่อยคนติดตามตั้งสองหมื่นน่ะดาวยังบ่ได้จักหน่วย
คือกัน
อหลีได้เนาะเพื่อนเพราะว่าการส่งดาวนี่มันยุ่งยากเลย
โดย
แม่
เพื่อเขาสิ
บ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยง่าย
ผูกบัตรเครดิตผูกอีหยังเพื่อสิซื้อดาวนะ อันนี้เว้าอีหลีบ่แม่นเว้าหยาบคายได้พี่น้องเอ้ยเว้าความยากหั้นนะจักหน่อยว่าเว้าอีหลีอุ้ยจะได้เว้าหยาบคายบ่แม่นพี่น้องเนาะงามบ่น้องตะวันนี่บ่เวียด
งามงามผิวก็ขาวเนาะ
งามบ่ครั้งแรกก็จะเห็นนี่เนาะ
เฮา เฮาว่าสิพาเจ้าไปอยู่บ้านเอเบิ่งอยู่บ้านเอพุ่นเนาะ
แม่น
เฮาไปมื้อแรกเฮาบ่ฮู้ทางบูขี้ตุ่มไปเนาะ
บูขี้ตมไปบู๊
<laughs>
ไอ้ได้จังหู้
ย สุด
โดย
เลยว่าน้องมันอยู่พุ่นเนี่ย
ยอดเลย
เฮ้เราเป็นญา
อ๋อบ่เก้าเนาะ
ญาติกับ
แม่น
โดย
สาวลื่นบ่าวเก้านี่เด้ไปเลย
ไม่เท่าไม่เท่านะ
แม่น
แม่นแม่เฒ่า
โอ้งามเลยไม่เท่าบ่เก้าเลยเนาะ
แม่เฒ่าวันนุ่มกว่าลานเคยอีกเด้
อ่าอ่อนเด็กเนาะ
โอ
แล้วเราขาวเราเป็นคนผิวขาว
้ แม่น
อ๋อติโตก็ดีคือกันนะพี่น้องเนาะแต่ยังเปิดใจคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้
ยังเปิดใจคือเก่า
เปิดใจคือเก่า
อ๋อ
โดย
สิพักอยู่เรือนบ่เก่าบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
ทางเครือหลานนี่แหล้วเนาะ
อ๋อ
แม่น
เพราะว่าอันอันเราที่ไปพักอยู่บ้านพักมันก็เบิดเงิน
แม่น
เพราะว่าเฮือนหลานก็มีนอนนำหลานนี่แหละเนาะ
โดย
เออเอ้าถือว่าให้น้องตะวันเราฝากช่องแล้วก็ฝากเราในเด้อพี่น้องเนาะไปติดตามแล้วแน่
ติดตาม
ให้
โดย
ทางเฟซบุ๊กแล้วเนาะ
กำลังใจเป็น กำลังมุกกำลังใจแล้วแน่
โดย
ให้กำลังใจแม่นให้ได้สู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็เป็นคนตัวคนเดียว เป็นแม่ห้างมีลูกผู้หนึ่ง
ก็ยังโสด
แม่นยังโสดจริงๆ
โสดจริงๆบ่
ไฟแดงนี่กันเนาะ
แม่น
ก็ตอนนี้ก็เปิดใจพร้อมที่คุยกับ
นุ่มๆนุ่มๆหรือว่าเฒ่าเติบก็เอาพี่น้องเนาะ
หนุ่มๆ แม่น
โอ้ยแล้วเท่าแล้วเนาะ
พอแล้วเขาบ่ได้ตีเพิ่นเนาะ
โดย
ก็แค่คุยซื่อๆเนาะ
อายุเท่าใดฮะแกนะแม่คุยเป็นหมู่เป็น
โอ้ สมมติว่าอันนั้นได้แต่ว่าหัวสั้นงง
แม่น
เอาไปมาเป็นปู่เป็นตาไปแล้วน่ะ
แม่นคุยซื่อๆก็บ่ได้ว่านั่นเด้
เอาโอเคมื้อนี้ก็น้องตะวันจังใดก็พวกอ้ายก็สิได้ขอตัวเด้อวันนี้เด้อใ
เอาหยอกเอาหยอก
โดย
ห้เจ้าสู้ต่อไป
โดย
ซั่นซะ
แต่สำหรับผมเชื่ออยู่แล้วว่าน้องเป็นผู้หญิง
อ้ายก็ แม่นอ้ายก็สิโปรโมทช่องให้เจ้าอยู่
ไวอยู่แล้ว
โดย
โปรโมทอันด้วยแบบว่าเฮาก็แนะนำให้ฝากฝากอีกทีบ่ได้บ่นี่ฝากอีกทีนี่เ
โอ
โดย
พราะว่าบาง้เทื่อเพิ่นบ่ทันเห็นเนาะ
แม่นแม่นๆ
แบบเข้ามาน้ำหลังก็ได้แบบนี้นะ
ให้ฝากอีกที
โดย
โอ้น้องไอเดียน้องไอเดียมาพี่ถึงกว่า
ใช่
<coughs> น้องตะวัน
น้องตะวัน
มาถึง บ่อยากกินปลาปลาก็แล่นมาเต้า
พี่เรามาเล่นบ่มาเนี่ยสบายดีเนาะ
ที่สั่งบ่เจ้าเนาะ
นี่
สบายดี
สุดยอด
น้องตะวัน
เอ
มาเล่น
ฝากช่อง
อ
เฮือน
YouTube ในเด้อเบิด
โอ
เก้าเก้า
ทุกผู้
้
ว่ามาเนี่ย
ทุกคน เอฟ ซีทั้งฝั่งลาวและ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ฝั่งไทย
โดยเนาะ
นี่พี่น้องเอ้าติดตามแล้วเนี่ยเด้อพี่น้อง
อืม
โดย
โอเคมื้อนี้ก็จังใดก็พวกเฮาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจังใด
ขอตัวลาไปก่อน
โดย
ก็อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าก็สู้ต่อไปอะไรเฮ็ดหยังก็เด้อ
โดย ก็ขอบอกขอบใจเบิดทุกท่านที่ว่า
โดย
ไปไปร้าน
ให้กำลังใจตะวันเนาะแล้วก็ตะวันก็สิสู้ต่อไป ขอฝากกำลังใจให้ตะวันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสบายด
โดยสบาย
ี
สบาย
ดี
โดย
ดี